รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เกียรติและศักดิ์ศรีที่แท้จริงนั้น ย่อมจะเกิดจากผลการปฏิบัติตัวและปฏิบัติงานของตนเอง คือปฏิบัติกิจการงานที่รับผิดชอบอยู่สำเร็จผลสมบูรณ์ตามวัตถุประสงค์ และปฏิบัติตัวดีเที่ยงตรง สมควรแก่ตำแหน่งแก่หน้าที่ ในเรื่องนี้มีหลักการที่ใคร่จะแนะนำให้ปฏิบัติอยู่3ข้อว่า ข้อแรกไม่ว่าจะทำสิ่งใดงานใดต้องตั้งใจกระทำให้จริงด้วยความรับผิดชอบและด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงใจ มุ่งถึงผลอันเป็นประโยชน์พึงประสงค์ของสิ่งนั้นเป็นสำคัญ ข้อ 2 ต้องใช้หลักวิชาใช้เหตุผลความถูกต้องและความคิดไตร่ตรองที่สมบูรณ์พร้อมทั้งด้วยสติและปัญญา เป็นเครื่องวินิจฉัยตัดสินปัญหา และเป็นเครื่องปฏิบัติชี้นำแนวทางอยู่เสมอ จะละเลยไม่ได้ ข้อ 3 ให้ถือว่างานทุกด้านทุกสิ่งย่อมสัมพันธ์พึ่งพิงกันอยู่จึงจำเป็นต้องรู้จักประสานประโยชน์กับทุกคนทุกฝ่ายอย่างเฉลียวฉลาดด้วยความเมตตาปรองดอง
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ความเมตตา เปี่ยมน้ำใจกรุณา ความเสียสละ กล้าหาญและภาคเพียร ความอดทนและความรัก อีกความสามัคคี ความมุ่งมั่นความซื่อสัตย์สุจริต70 ปี คนไทยเรามีแบบอย่าง พระราชาผู้ชี้ทางสร้างชีวิตใหม่ สิ่งสำคัญเหนืออื่นใด คือคนไทยต้องรักกัน มาเติมฝันมาแบ่งปันฉันพี่น้อง ตั้งแต่นี้ไป คนไทยจะรักสามัคคี มาร่วมทำความดี ตามรอยพระองค์ท่าน มาร่วมกันสานต่อขอน้อมนำพระราชปณิธาน จากหนึ่งเป็นแสนล้านเป็นค่าของแผ่นดิน พี่น้องไทย มาร่วมกันถวายสัตย์ปฏิญาณ นพพระภูมิบาลด้วยความดีที่กระทำ จากหนึ่งเป็นแสนล้านสายทานคุณธรรม นำสังคมร่มเย็นทั้งแผ่นดิน ตั้งแต่นี้ไป คนไทยจะรักสามัคคี มาร่วมทำความดี ตามรอยพระองค์ท่าน มาร่วมกันสานต่อขอน้อมนำพระราชปณิธาน จากหนึ่งเป็นแสนล้านเป็นค่าของแผ่นดิน ตั้งแต่นี้ไป คนไทยจะรักสามัคคี มาร่วมทำความดี ตามรอยพระองค์ท่าน มาร่วมกันสานต่อขอน้อมนำพระราชปณิธาน จากหนึ่งเป็นแสนล้านเป็นค่าของแผ่นดิน จากหนึ่งเป็นแสนล้านเป็นค่าของแผ่นดิน จากหนึ่งเป็นแสนล้าน เป็นค่าของแผ่นดิน
พลเอกพิจิตร กุลวณิช นับได้ว่าเป็นปูชนียบุคคลของชาติ เป็นเพชรน้ำเอกของกองทัพไทย นอกจากความรู้ความสามารถทั้งด้านการศึกษาการกีฬาแล้ว ท่านยังเป็นนายทหารที่เป็นผู้นำหน่วยที่ดี มีคุณลักษณะของผู้นำเป็นเลิศ ตลอดเวลาชีวิตรับราชการทหาร ปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มความสามารถ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อุทิศแรงกาย แรงใจ เป็นชาติพลี เป็นสุภาพบุรุษ อ่อนน้อม ถ่อมตน แต่กล้าหาญเด็ดเดี่ยว มีความรับผิดชอบสูง และความเอาใจใส่เอื้ออาทรต่อผู้ใต้บังคับบัญชา และร่วมงานอย่างสม่ำเสมอ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็น องคมนตรี ตั้งปณิธานไว้ว่าจะมอบกายถวายชีวิต รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทตลอดจนกว่าชีวิตจะหาไม่ และราชวงศ์จักรีตลอดไป 89 ปีพลเอกพิจิตร กุลวณิช องคมนตรีในรัชกาลที่ 9 ประธานอำนวยการโครงการเทิดพระเกียรติองค์ราชัน และโครงการรักแผ่นดิน ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพดี แข็งแรง อายุ วรรณะ สุขะ พละ ดร.อำนาจ มัสดาย ประธานสมัชชานักจัดรายการข่าว วิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย และประธานโครงการรักแผ่นดิน
สวัสดีครับ ผมภานุพงศ์กนาธิกรต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิเศษของเราวันนี้ครับ เป็นงานประกาศรางวัลเกียรติยศบุคคลตัวอย่างแห่งชาติประจำปี 2564 ชื่อรางวัลว่ารางวัลพลเอกพิจิตร กุลวณิชองคมนตรีในรัชกาลที่ 9 ครับ ซึ่งดำเนินการโดยสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับรางวัลนี้จัดขึ้นภายใต้โครงการยกย่องเชิดชูเกียรติแก่บุคคลและองค์กร เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการบริหารจัดการที่มุ่งเน้นคุณภาพ ประสิทธิภาพและความรับผิดชอบต่อสังคมครับ ซึ่งก็ได้จำแนกประเภทของผู้ที่ผ่านการคัดเลือกนะฮะในหลากหลายสาขาอย่างเช่น สาขาผู้ส่งเสริมศาสนา สาขาข้าราชการดีเด่น สาขาผู้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นต้นครับ และการประกาศรางวัลในวันนี้ครับจัดขึ้นในรูปแบบของ New Normal ประกาศผ่านทางรายการพิเศษของเราวันนี้ครับแทนการจัดงานมอบรางวัลในสถานที่จัดงานเพื่อเว้นระยะห่างทางสังคมครับ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับผู้ที่ผ่านการพิจารณาคัดเลือกเป็นบุคคลตัวอย่างแห่งชาติรางวัลพลเอกพิจิตร กุลวณิชองคมนตรีในรัชกาลที่ 9 ประจำปี 2564 มีรายนามดังนี้ครับ พระครูภาวนาชยานุสิทธิ์สุริยันโคสปัญโย พระครูสมุสามารถวิสุทธิสาโร พระครูศรีปริยัติกิจ พระครูวรปัญญาคม พระครูปริยัติรัตนวิชัยธนวัฒน์ชิตมาโร พระประหลัดโชคอัตตโม พระสมุประสิทธิ์วิชโย พระครูใบดีการัชพลอติวีโร พระอาจารย์ดร.วรเชษฐ์ปัญญาวชิโร พระอาจารย์บุญทูลอนาลโย พระครูปิยวันพิพัฒน์ พระครูวินัยทรกรวีสุทธิยาโน พระครูประหลัดบัณฑิตจันทโชโต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระมหามงคลการทิตธรรมโม พระอนุชิตอนุชิโตมุสิลิ พระมหาสมชายชินทัตโต พระประหลัดอัมพลโชติโกชัยฉลาด พระอธิการบุญทิพย์นันทิโยมาลสี พระมหาธวัชชัยกิตติปัญโย พระอธิการอานัททิตตเมโท ดร.พระมหาภัยจิตอุตตมธรรมโม ว่าที่ร้อยตรีพิสิทธิ์ภพศิลา พลเอกนิมิตสโมทาน พลโทพิเศษสิริเกษม พันเอกธนวัชระวิเศษศรี นางพัชรีอารยกุล พลโทชูเกียรติช่วยเพชร พลตรีสุภชาญสิงหวัฒนะ พลตำรวจโทดร.สุรเชษฐ์หักพาน พลตำรวจตรีอิทธิพรโพทอง พลตำรวจตรีออมสินบุญญานุสน พันตำรวจเอกเบญจพลรอดสวาท พันตำรวจเอกวิวัฒน์พิสิทธิ์ศักดิ์ พันตำรวจเอกวรวิทย์ศรีมาพล พันตำรวจโทเจนรบเนติรัตนไพบูลย์ พันตำรวจตรีสุพลหร่อยดา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชาญยุทธพวงกำหยาด เรือเอกหญิงกันตะวันแก้วบัวดี ดาบตำรวจอาทิตย์รัตนาภิบาล ดร.จตุรพัฒน์ภูลแก้ว นางลาวัลย์งามชื่น ดร.พัชรินทร์ภูลสวัสดิ์ ดร.เสมองิ้วงาม นางแสงอรุณภักดี นายสมไทยขวัญชัยเกษมสุข นางสาววรินทร์พรสิริฐานวัฒน์ รองศาสตราจารย์มาลินีจุโธปมา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมเกียรติผู้พัฒวิบูลย์ รองศาสตราจารย์ดร.ชรินทร์รัตน์พุทธปวน ดร.พันนิพางามเลิศ นางภัตราพรการงาน นายไตรสิทธิ์ก้องกิจธนาวัฒน์ นายสุรชัยงามชื่น นางสาวทัศนีแก้วงาม ดร.ทักดนัยเพชรเพรี รองศาสตราจารย์ดร.วิภาสทองสุด นายสถาพรเดชสิริ นางยุพดีสงวนพงศ์ นางสุปราณีนามบุญลือ พันโทหญิงจุฑามาศยอดสกูล ว่าที่พันตรีดร.สุรเดชรอดจินดา นายสมเร็จอุดแดง ดร.กิตวิชัยชัยพรสิริ นายสุภกิจพิสมัย นางน้อยชัยนาคภูมิปัญญาล้านนา พันเอกแดนตันภัยจิต พันเอกวลินทร์ฐานาค ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ชัยเวชนุชประยูร รองศาสตราจารย์ทันตแพทย์ดร.ทีคายุพลางกูลจร นายแพทย์มานพฉลาดธัญกิจ นางแก่นจันทร์นนทิจันทร์ นายเทียมศักดิ์เวียงศรีประเสริฐ ดร.ชุลีพรชมพัฒน์ นางสาวหลุยเตชะอุบล นายสุภกฤษสิงห์ทา นางวาลุณีทรงประดิษฐ์ ดร.สยามประสาทดูเบ คุณมูสู้เฟิง คุณนิชาภาวิลสัน รองศาสตราจารย์ดร.นิตยาวดีพันเศษ คุณทัชยาอภิรดาชัยเดช คุณประภัสราสำราญเลิศฤทธิ์ ดร.โมลยาวิเศษศรี ร้อยโทภูวนาถคาเรรัม ร้อยโทหญิงอมิตาเพ็งสว่าง ดร.สุทัศน์ประทุมแก้ว ดร.โสภินสุริยวัน ดร.พงศกรอนุพันธ์ นายสมศักดิ์สุรสัง นายพานุวิทย์พนาสันติพงศ์ นายปัญจพลหอยแก้ว นายยานวรุษสุวรรณแพร่ นางสาวณัชชาจองมูลสุข เด็กหญิงนูนลีนดายะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ชลวิทย์ยุวชิต ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ดร.จักรพันธ์จันทรัศมี แสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับที่ได้รับรางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งชาติ รางวัลพลเอกพิจิตร กุลวณิชองคมนตรีในรัชกาลที่ 9 ประจำปี 2564 ด้วยครับในนามของคณะผู้จัดงานนะครับสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ